ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นชุดนักเรียน ฝันเห็นชุดนักเรียนเก่าๆขาดขาด ฝันเห็นชุดนักเรียนม.ต้น ฝันเห็นชุดนักเรียนม.ต้น เก่าๆ มีฝุ่นเกาะ มีฝุ่น มีฝุ่นเกาะเสื้อผ้า ฝันเห็นชุดนักเรียนม.ต้น มีสภาพเก่า มีฝุ่นเกาะหนา แปลว่าอะไรหากท่านยังโสดอยู่ จะมีเพศตรงข้าม อายุน้อยกว่า มารัก มาชอบ หากท่านยังเป็นสาวโสด หนุ่มโสดเนี่ย จะได้แฟนที่อายุน้อยกว่า สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ท่านมีดวงจะตั้งครรภ์ได้บุตรชายที่อ้วนขาวสืบสกุล ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อน มีเกณฑ์หางานทำได้ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ธุรกิจของท่านเนี่ยจะราบรื่น ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจอย่างมากค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ฝันเห็นชุดนักเรียนม.ต้นเก่าๆเนี่ย ในบางท่านเนี่ยอาจจะหายป่วยจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ หากท่านไม่สบาย ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ยหากคุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่เนี่ย อาจจะได้ยาดีๆเนี่ย หมายถึงยาศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงน้ำมนต์ หมายถึงยาเนี่ย ท่านจะได้ยาดีๆมาทานคนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น กำลังจะได้เงินค่ะ มีเกณฑ์จะได้เงิน การงานก็ประสบความสำเร็จ ธุรกิจประสบความสำเร็จ ท่านที่อยากมีทายาทสืบสกุลเนี่ย ก็มีโอกาสจะตั้งครรภ์ค่อนข้างสูงค่ะ